สาวนั่งรถอุทยาน ไปและ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่เขาแหลมหญ้ากันค่ะ
ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ดทุกคน บรรยากาศดีไม่ร้อน อุ้ยมีผีเสื้อสมุทรตรงนั้นด้วย อ่า เดี๋ยวเรามาดูทะเลกันนะ นิ่งๆ พามาดูทะเลหรือ นั่น พกปืนฉีดน้ำมาด้วย แต่ไม่มีน้ำนะคะ
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าจังหวัดระยองนะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ สี่สิบ บาทค่ะ ส่วนเด็ก ยี่สิบ บาท แล้วรถยนต์คันละ สามสิบ บาทค่ะ ที่อุทยานนะคะก็จะเปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งจนถึง หกโมงเย็นค่ะ
มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ จุดที่ต้องไปถ่ายรูปจุดแรกนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราพาไปจุดเช็คอินจุดแรกของเขาแหลมหญ้ากันเลยนะคะ ที่ทุกคนนิยมไปถ่ายรูปกันมากที่สุดก็คือบริเวณของถนนที่ยื่นไปในทะเล ตรงสุดปลายของถนนจะมีศาลาสีขาวนั่นนะคะ แบบที่น้องนีหนิงถ่ายเลย ที่เป็นมุมแลนด์มาร์คของเขาแหลมหญ้านี้นะคะ มุมนี้ฮิตสุดๆค่ะ ถ้าใครได้มาชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะคะ รับรองว่าถ่ายรูปสวยเหมือนน้องแน่นอนค่ะ
นี่นะคะ แล้วตรงนู้นนะคะ ทุกคนเดินสะพานไม้ไปนู่นนะคะ เพื่อที่จะไปเดินตรงสะพานกระจกนู่น โอเค เดี๋ยวเราเดินไวกัน มุมมหาชนนะคะ นี่ตรงนี้มุมดีทุกคน แต่เราคงอยู่ไม่ถึง พระอาทิตย์ตกนะ เพราะว่าเราไม่อยากลงไปเดินเองนะคะ ขากลับถ้าเกิดเกินหกโมงก็ต้องกลับเองเดินลงไปมันไม่ไหวอะทุกคน นี่จ้า
เจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ แจ้งว่าเราสามารถอยู่นะคะ บนนี้ได้จนถึงพระอาทิตย์ตกดินเลยค่ะ เพียงแต่ว่ารถสองแถวจะมีถึงแค่หกโมงเท่านั้นนะคะ ใครอยู่เลยเวลาก็จะต้องเดินลงไปที่จอดรถเองค่ะ
โอ้ย เหมือนนางเงือกเราพระอภัยมณีดังอย่างอย่างนั้นเลยนะ สวยมาก อ่ะ action ไป กำลังจะเดินไปสะพานกระจกแล้ว วิวดี
ภายในอุทยานนะคะ นอกจากจะมีที่ถ่ายรูปสวยๆแล้วนะคะ ก็ยังมีที่พักลานกางเต็นท์แล้วก็ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยค่ะ
เดินสะพานไม้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ข้างล่างเนี่ยเขาก็มีชิงช้าให้นั่งด้วยแหละ แต่เดี๋ยวเราตามน้องไปเก็บ
นี่ค่ะ จุดที่สองที่ต้องมาถ่ายรูปนะคะ ก็คือสะพานกระจกค่ะ โอ้โห แสงทวายไลท์สวยมาก
มันแบบว่าร้อนชื้นนะทุกคน
ไปแล้วล่ะทุกคน เราไม่รอพระอาทิตย์ตกแล้ว
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย